เสียงดูอาการไม่ค่อยดีเลยครับ อะตอมสี่สี่ศูนย์ห้า
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์ จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาชานเมืองขบวนที่สามห้าหนึ่ง จุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางธนบุรี ปลายทางสถานี ราชบุรีครับ เมืองขบวนที่สามห้าหนึ่ง เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครชุม คลองสามชุด โพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ